สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้านะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับวิ่งรูดงวดประจำวันจันทร์เนาะนะครับผมแนวทางของวันจันทร์นะครับ ก็สวัสดีทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งในกลุ่มแล้วก็ในช่องทาง YouTube นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางทุกๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ของเราในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆวันศุกร์นั้นมาแค่ สายรูดเนาะถ้าเกิดใครรูดเจ็ดเนี่ยก็เข้าไปที่ หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกสายรูดด้วยนะครับ ส่วนสายเจาะนั้นไม่มานะครับผมให้ไป เจ็ดแปดเนาะเจ็ดห้านะครับที่เน้นให้ เข้ามาหกเจ็ดนะครับผมก็สายรูดถือว่าเดินดีมาสามงวดหรือสี่งวดแล้วนะครับพี่ๆถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะไม่สี่งวดก็สามงวดแล้วนะครับสำหรับสายรูดนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆ ที่ผมคิดคำนวณได้นะครับผม วันนี้ผมให้วิ่งนะครับไปที่เลขหก สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้านะครับ สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้านะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปดนะครับห้าคู่ นะครับสลับสายเจาะ ส่วนหลักร้อยนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขหกนะครับ ก็จะเป็นหก สอง สี่ หก สอง แปด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสลับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับพี่ๆก็ท่านใดนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่ได้แนวทางตัวเด่นจากผมนะครับหรือว่าจากแอดท่านอื่นนะครับ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับ บ้านนี้นะครับรับรองนะครับใครเข้าไปแล้วดวงเฮงดวงปังกันนะครับพี่ๆ ก็ก่อนออกไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ